ตัวเองมาคนเดียวเหรอ
ที่เขามาตรง
ตายถ้ามันโจรตายนะผมตายพอดี
แล้วรถเขามาทางไหน
มันวิ่งมาจนโคตรรู้มันฟังเลยอ่ะวิ่งมาเร็วขนาดอะ
วิ่งทางตรงมา
รถเขาปูนแล้วหลวนไปโจรหน้ามันไดเนาะ
แล้วนี่คือออกซอยมาเนี่ย
นี่มารถเขาเลี้ยวปูนไปแล้วครับ รถขยะที่ปูนไปแล้วอ่ะแล้วมันโจรหน้าว่ะ
อืมแล้วไอ้นั่งอยู่ตรงหลังเนี่ย
ผมยืนอยู่ใต้เลยเขากับคนตายอ่ะ อยู่ข้างอยู่ข้างขวาครับมันโจรตายแล้วผมตายพอดี
ครับ เมาเนี่ย
มันแบบเบรกชักด้วยมันบัดชะลอชักอยากโหมันมาจะหลุดจะหลุดมันลอยวะ
มาเบรกเลย
บะเบรกสักอย่างอะ บัดชะลอนะต้องมาเบรกอะ
ก็ไม่ได้เห็นอะไรมากนะ
น้องแล้วรถจอดอยู่ตรงนี้
ใช่ครับรถผม
จอดจอดคือ
เพิ่งมาจอดเพิ่งมาแล้วก็จอดแล้วก็
จะมากินหมูกระทะหรือว่าอ๋อ
สงสัยตรงนี้มานี่มา
เดินเดินลงไปแล้วก็
ถ้าผมลองเปิดประตูมาเนี่ย
แถวนี้น่าจะมีกล้องวิดีโออยู่
ถ้าถ้าหนูเปิดประตูคือหนูโดนชนแล้วอะ
อืมอืม
พี่ กล้องวิดีโอน่าจะมีแถวนี้ไม่ต้องกลัว
ผมผมเห็นเหตุการณ์ผมกำลังเดินลงรถ
ไม่ไม่แล้วไง โจนเข้านี่อ่ะ ใช่แล้วรถนี่มาเวย
ครับมาเร็วขนาด
ความจริงมาความจริงมาเร็วเขาต้องเบรกดูให้ก่อน
มีไก่อยู่ครับ
ฮะ
มีไก่ขนาดออกมา
ไก่ตกไก่
ออกมาจ้า
ดีครับ
ร้านเรา
ครับ
<laughs>